สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะสำหรับนะฮะในที่ในคลิปนี้นะครับสูตร สี่สิบ นะฮะ สี่สิบ นะครับในที่ในล่างตรงๆนะครับรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยนะครับเพิ่งออกไปงวดก่อนเนี่ย สี่สิบ นะครับสูตรครั้งนั้นนะครับเข้า แค่เด่นสี่นะครับเนาะออกหกสี่นะแต่ให้ไปเก้าสี่ตามกันต่อนะครับตามกันต่อแต่เป็นในนะครับจับอีกแบบในอีกแบบหนึ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับอ่ะยังไงสูตรนี้ก็ขอให้เดินดีเข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครชอบซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบนะฮะก็ผ่านได้นะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับในงวดล่าสุดนี้ก็ออกไปนะครับในที่ในหก หก สองนะครับสาม หก หก สี่เนาะถัดมานะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับอ่ะอันนี้เลขที่ออก สี่สิบ ล่างนะครับนำสูตรนี้ไปใช้นะครับเนาะอ่ะก็จะมีในก่อนหน้านี้นะครับอ่ะงวดไม่นานนะครับเนาะเออนะครับที่ออกสาม หก หกนะครับก็ออกไปในที่ในสามอ่ะเก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ แปดถัดมาเป็นนะครับในที่ในศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า ถัดมาก็จะได้นะครับในที่ในสามนะครับหก สอง สาม หก หก สี่ ห้านะครับเนาะเนี่ยออกสี่สิบล่างเหมือนกันนะครับก็จะมีในก่อนหน้านี้นะครับเนาะอ่ะที่ออกนะครับสี่สิบล่างเหมือนกันนะก็จะเป็นที่เจ็ด หก เจ็ด หก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ถัดมาเป็นสี่ เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะแล้วก็เป็นเจ็ด สองนะครับเก้า แปด หก สองนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นสี่ศูนย์ล่างเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะแต่ก็เท่าที่ดูแล้วเนาะ ก็มีหก เหมือนกันเลยนะครับในที่ในบนหลักสิบด้วยนะครับก่อนหน้านี้นะฮะอ่ะก็มีสี่ศูนย์เหมือนกันนะฮะก็ออกไปในที่ในเก้า เก้า แปด แปด ห้า สอง หนึ่งนะครับถัดมาเป็นหก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ดนะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ หก แปด นะครับหก สี่ เก้าอ่านะครับเนี่ยก็ก็ทั้งสามช่วงเนี่ยนะครับก็มีหก นะครับเนาะอ่ะเอาอีกสักช่วงหนึ่งนะฮะที่ออกสี่ศูนย์แล้วก็จะเป็นนะครับในที่ในนะฮะแปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด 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 เจ็ดนะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ในศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก ห้านะครับแล้วก็จะเป็นนะครับในที่ในสาม หก สอง เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับ อ่ะและนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในเลขออกนะฮะสี่ศูนย์ล่างนะครับก็ส่วนนี้นะฮะนำไปใช้แล้วกันนะครับก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็เท่าที่ดูแล้วนะครับในตัวเด่นเนี้ยนะครับ ดูแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยก็หกกับเจ็ดนะครับ หก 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 เจ็ดเนี่ย นะครับติดหกกับเจ็ดไว้นะครับในที่ ในบนแล้วกันนะเนี่ยเนี่ยเจ็ดก็มาหลักร้อยหกมาหลักร้อย หกมาหลักสิบหกมาหลักร้อยหลักสิบนะครับอ่ะใครชอบหกก็รูดหกชอบเจ็ดก็เน้นไปเจ็ดแล้วกันนะครับแต่ถ้าเท่าดูแล้วนะครับสูตรที่ผมทำนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยก็จะจับนะครับไปที่ในหลักแสนหลักหมื่น สองงวดเนี้ยสองงวดก่อนหน้าเนี้ย นะครับงวดสี่ศูนย์เนี่ยกับงวดก่อนหน้า นะครับจับบวกกันนะฮะจับบวกกันแล้วก็นะครับจะจับไปเพิ่มแต้มนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ตรงเนี้ย เก้าบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบหกเนาะหกบวกกันกับเก้าเป็นห้านะครับ จับบวกกันอ่ะบวกกันแล้วเพิ่มแต้มไปเป็นหก ห้ากับหกนี่ก็มีหก อันนี้เหมือนกันนะครับเนาะอ่าเจ็ดบวกกันกับหกเป็นสิบสาม สามบวกกันกับสี่ก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับเก้านะครับก็จะเป็นหก เพิ่มแต้มไปเป็นเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดอ่ะมาหก อันนี้เหมือนกันนะครับเก้าบวกกันกับแปดนี่เป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกกับสามได้ศูนย์ก็บวกกับหกก็จะได้หกนะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นในที่ในเจ็ด นี่ก็มาหก อันนี้เหมือนกันนะครับแปดบวกกับหนึ่งได้เก้า เก้าบวกกับหนึ่งก็จะเป็นศูนย์นะครับบวกกับศูนย์นะ ก็ได้ศูนย์เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นหนึ่ง นี่ก็มานะครับ อ่ะก็มาได้ทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยแต่แต่ส่วนมากนี่ก็มาในหลักหน่วย นะครับนี่มาหน่วย อันนี้มาสิบอันนี้มาหน่วยอันนี้ก็มาหน่วย นะครับแสดงว่าล่าสุดเนี่ย จะบวกกันนะครับหกบวกกันกับสองเป็นแปด แปดบวกกับหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกกับเก้าเป็นสิบแปด นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเก้า นะครับก็จะได้ในที่ในแปดกับเก้า ได้ตัวเด่นสองตัวแล้วนะฮะส่วนตัวที่จะมาจับเลยเอาในตัวไหนนะครับเอาในตัวนี้นะครับนี่ เนี่ยสี่หลักตัวเนี้ยนะครับเนี่ยสี่บวกแปดบวกเจ็ดบวกห้าเนี่ยจับบวกกันนะครับแล้วก็จับไปเพิ่มแต้มนะครับเนาะอ่ะเพิ่มแต้มยังไงนะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่บวกกับแปดนะครับสี่บวกกับแปดได้สิบสอง สองบวกกับห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับเจ็ดเป็นสิบสี่ ได้สี่แล้วนะครับก็จะเพิ่มแต้มไปสองแต้มนะครับเป็นห้า แล้วก็หกลดมาหนึ่งแต้มนะครับนี่แหละ ก็ถ้าจับชุด นี่ก็ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า หก หก สาม หก สี่ หก ห้า หกก็จับได้แปดชุด นะครับก็มาในที่ในหก สี่ นะครับหก สี่ หก สามนี่หก สี่ หก สามเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับถ้าจับแบบนี้ ช่วงนี้เหมือนกันนะครับก็เอาหลักสิบกับหลักหน่วยสองงวดนี้จะบวกกันหนึ่งบวกหนึ่งได้สองอันนี้ก็เป็นศูนย์ ก็จะ เพิ่มแต้มไปสองแต้มนะสามกับสี่ลดมาหนึ่งแต้มก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่มาจับกันกับชุดหกกับเจ็ดนะผลออกหก สองนะครับนี่หก นี่ก็สอง นะก็มาบนอันนี้ก็มาบน นะครับชุดนี้เหมือนกันนะฮะก็สองบวกกับหนึ่งเป็นสาม สามบวกกับเจ็ดเป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกกับเจ็ดได้เจ็ด เพิ่มไปสองแต้มเป็นเจ็ด แปด เก้านะลดมาหนึ่งแต้มก็จะได้ในที่ในหก นะครับจับชุดเนี้ยกับชุดนี้นะครับก็ผลออกแปด หก หก แปดนะครับอันนี้หก นี่ก็แปดนี่ก็มาล่าง ช่วงนี้ก็เหมือนกันนะครับเราได้ศูนย์กับหนึ่งแล้วนะฮะต่อไปนำตรงนี้มาจับบวกกันนะฮะแปดบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ นะครับก็เหลือหกตรงนี้นะครับเพิ่มไปสองแต้มก็จะได้ที่ในหก เจ็ด แปดนะครับลดมาหนึ่งแต้มก็จะได้ห้า นะครับผลออกแปด หนึ่งนี่หนึ่งนี่แปดอ่ะก็มาบน นะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับก็ส่วนมากก็สลับมาบนมาล่างเนาะอันนี้มาบนมาล่างมาบนนะครับอันนี้มาทั้งล่างทั้งบน เนาะรอบนี้จะเป็นบนหรือเป็นล่างอ้าวนำไปจับแล้วกันนะครับเนาะก็ต้องนำตัวนี้จับบวกกันเนาะหกบวกกับสี่ได้ศูนย์ก็บวกกับห้าได้ห้า นะครับเพิ่มแต้มไปสองแต้มเป็นหกเป็นเจ็ดลดแต้มมาหนึ่งแต้มก็จะได้สี่นะครับชุดนี้นะฮะอ่า เด่นสองตัว เดี๋ยวจับให้ตรงๆเด้อนะครับส่วนมาก อ่าส่วนมากตรงนี้มักจะมาในหลักหน่วยอ่าเอาตรงนี้หลักสิบแล้วกันนะครับเด่นสี่ตัวนะลองจับไปตรงๆซื้อตรงๆแล้วกันนะครับในที่ในสี่ แปด สี่ เก้า ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับสลับในที่ในหวยลาวพัฒนานะครับสลับในวันที่ห้า นะครับเนาะสิงหาเนาะก็ซื้อไว้ตรงๆเลยแล้วกันนะครับเนาะตรงๆไปเลยนะครับเนาะอ่า ไม่ต้องทุนเยอะนะครับนี่แหละจะตรงบนหรือตรงล่างเนี่ยก็ขอให้ออกขอให้ถูกแล้วกันนะฮะใครที่ดูในคลิปนี้นะครับและนี่ก็จะเป็นในที่ในสูตรนี้นะครับสูตรที่ออกนะครับสี่สิบตรงๆนะในที่ล่างนำสูตรนี้ไปใช้นะครับหรือว่ามันจะมาเลขนี้นะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับเนี่ยหก อันนี้ไปข้างหน้าเนาะมาหก มีหก มีหก แล้วก็มาหกเนี่ยยิ่งช่วงล่าสุดเนี่ยมาหกเยอะเลยนะครับล่าสุดนี้จะมีหกไหมจะออกมาที่ในที่ในหกหรือเปล่านะครับหกกับเจ็ดก็ได้เนาะเนี่ย เนาะเผื่อลองไว้นะครับใครสายรูดสายวิ่งนี่ก็อาจจะลองรูดหกรูดเจ็ดนะครับซึ่งครั้งก่อนนะครับที่เป็นสูตรเนี้ย นะครับในครั้งนั้นนะครับก็ในครั้งนั้นนี่เอาในที่นะครับในตำแหน่งตรงนี้เนาะ เป็นในตัวเด่นนะครับแล้วก็ลดแต้มนะส่วนตัวที่มาจับเลยในตำแหน่งตรงนี้ ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า สี่ก็ล่าสุดอ่ะติดเด่นตัวนี้ไว้ด้วยนะครับติดเด่นเก้า ติดเด่นเก้า เก้าหนึ่งสี่ไว้ด้วยนะครับตรงนี้ก็มาบ่อยเหมือนกันเนี่ยเก้าหนึ่งสี่ นี่ล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับศูนย์เก้าสี่นี่ก็มาสี่ สี่เก้าสี่นี่ก็มาเก้า หกสามสี่นี่ก็มาหก ศูนย์หนึ่งสี่อ่ะก็มาหนึ่งเนี่ย นะครับซึ่งล่าสุดนั่นแหละนะครับ เก้าหนึ่งสี่นะครับอ่ะก็มีชนกันในตรงนี้นี่เก้าหรือจะเน้นไปตัวนี้ก็ได้นะครับอ่ะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวสูตรที่เข้าก็มีสูตรที่ไม่เข้าก็มีนะครับเนาะอ่ะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ